ผู้เห็นเหตุการณ์บันทึกภาพวินาทีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจของกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของสหรัฐ ฉีดสเปรย์พริกไทยใส่หน้าผู้ประท้วงที่มารวมตัวกันด้านหน้าอาคารสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสหรัฐ หรือ ICE ที่เมืองพอร์ตแลนด์ของรัฐออริกอน หลังจากที่พวกเขาไม่พอใจแผนการของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ส่งกำลังเจ้าหน้าที่เข้ามาควบคุมภายในเมือง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในขณะที่ผู้ประท้วงกลุ่มหนึ่งกำลังถกเถียงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ และไม่กี่วินาทีต่อมาก็พบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งได้พ่นสเปรย์พริกไทยขึ้นมาฉีดใส่หน้าผู้ประท้วงแบบตรงๆ โดยในไม่กี่วันที่ผ่านมาถนนในย่านดาวน์ทาวน์ของเมืองพอร์ตแลนด์ซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในรัฐออริกอน มีผู้ประท้วงฝ่ายซ้ายออกมารวมตัวเป็นระยะ ที่มุ่งโจมตีไปที่การเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองที่กำลังดำเนินการตามคำสั่งของทรัมป์ในการจับกุมและส่งกลับผู้อพยพจำนวนมาก ด้านแคโรไลน์เลวิตโฆษกทำเนียบ ขาวประกาศว่าประธานาธิบดี
Good afternoon, everyone.
โดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ
President Trump will end
ได้สั่งการให้ทีมงานของ
the radical left reign of terror in Portland once and for all.
เขาทบทวน และอาจตัดความช่วยเหลือจากรัฐบาลกลางต่อเมืองพอร์ต
The president has directed Secretary Hegseth to provide all necessary troops to protect war-ravaged Portland and any ICE facility.
แลนด์ โดยเลวิตกล่าว ว่ารัฐบาลจะ ไม่ให้เงินสนับสนุนแก่รัฐที่ไร้ กฎหมายและไร้ระเบียบ แต่จะส่งเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลกลางไปยังพอร์ตแลนด์เพิ่มอีกโดยทันทีขณะที่สถานการณ์ในนครชิคาโกของรัฐอิลลินอยส์ที่ดุเดือดไม่แพ้กัน เจ้าหน้าที่ตำรวจสวมหน้ากากได้ปาระเบิดควันออกมาจากรถยนต์ ในช่วงที่มีผู้ประท้วงนับร้อยคนรวมตัวเพื่อต่อต้าน ICE มีรายงานว่าในวันศุกร์เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวผู้ประท้วงได้หลายคน หลังจากการประท้วงเริ่มทวีความรุนแรงจนเกิดการปะทะกันระหว่างผู้ประท้วงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ แม้ว่าการประท้วงดังกล่าวจะเริ่มต้นด้วยความสงบก็ตาม แต่สถานการณ์เปลี่ยนไปเมื่อผู้บัญชาการ ICE ของชิคาโกเดินทางมาถึงสำนักงาน พร้อมกับเจ้าหน้าที่สวมหน้ากากกันแก๊สและรถหุ้มเกราะ ผู้ประท้วงจึงเริ่มส่งเสียงโห่และเกิดการปะทะในที่สุด ทั้งนี้รอยเตอร์สรายงานว่าเจ้าหน้าที่พยายามจับกุมตัวผู้ประท้วงที่เป็นหญิงชราด้วยการกดตัวเธอลงกับพื้น และใส่กุญแจมือจนทำให้เธอหายใจติดขัดอย่างรุนแรงด้วย